นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน วันนี้นะคะสาจะพาทุกๆคนมาเปิดประสบการณ์การพักผ่อนในรูปแบบใหม่ที่แปลกแตกต่างและไม่เหมือนใคร เป็นที่งีบแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ที่สาพูดถึงนั่นก็คือ Power Nap Lounge นั่นเองค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตรงข้ามกับห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด อยู่ภายในตึก Interchange ยี่สิบเอ็ด ชั้น บี หนึ่ง ที่สำคัญนะคะ ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สถานีสุขุมวิทและ บี ที เอส สถานีอโศกด้วยค่ะ ร้านนี้นะคะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ สามารถมานอนพักผ่อน มานั่งทำงาน มานั่งชิลทานอาหารกันได้แบบยาวๆเลยนะคะ ก่อนที่สาจะพาทุกๆคนเข้าไป อย่าลืมช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดทริปเด็ดๆ ของกินอร่อยๆ และที่พักโดนใจ ที่สาจะมีมาฝากอีกเรื่อยๆแน่นอนนะคะ ตอนนี้ โอ้ โอ้ ได้เวลาแล้วค่ะ ง่วงมากเลย ไปหาที่งีบกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะสาก็พาทุกๆคนมาอยู่ที่ตึก Interchange ยี่สิบเอ็ด ชั้น บี หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว อย่างที่สาเกริ่นไปข้างต้นใช่ไหมล่ะคะว่าจะพาทุกๆคนมาแอบงีบค่ะ ที่ Power Nap Lounge ที่นี่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท สามารถใช้บริการด้านในนะคะ ครอบคลุมถึง สอง ชั่วโมงด้วยกัน บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ แล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ตามเลย ตอนนี้นะคะสาก็มาอยู่ใน Power Nap เราเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ภายในตกแต่งสวยงามมากๆเลย ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ สามารถมาดูโปรโมชั่นของที่นี่ได้เลยว่ามีบริการหลายรูปแบบมากๆ รวมถึงจะมาสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวสานะคะจะใช้บริการ Nap Room ของเขา แล้วเขาบอกว่าที่นี่เขาจะมีบริการเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะคะ เป็นแบบเหมือนของทานเล่นให้เราด้วย อ่า นี่เขาจะมีแบบนี้ให้อ่ะโบชัวให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะก็จะมีเป็นพวกเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็น อ่า อย่างนั้นสาขอเป็น โกโก้เย็นที่หนึ่งแล้วกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะนี่เป็นโซน relax ค่ะ เราสามารถมานั่งทำงานก็ได้นะคะ มานั่งอ่านหนังสือ และที่สำคัญนะคะ ด้านในเขามีที่ชาร์จแบตให้เราด้วย หากบางคนนะคะไม่ได้เตรียมสายชาร์จมาเองนะคะ ก็สามารถมาขอยืมที่นี่ได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือเมนูเครื่องดื่มนะคะสำหรับผู้ที่มาใช้บริการแนปนั่นเอง อันนี้คือ Welcome Drink นะคะ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ เราจะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็คือน้ำมะพร้าวค่ะ ดูสิ มาแบบแก้วช็อตน่ารัก มีเนื้อเขาด้วยนะ นี่ไม่ได้มาแต่น้ำนะจ๊ะ เนื้อก็มาเห็นเปล่า อืม อืม เนื้อนุ่ม อืม เย็น หอม หวาน นี่ค่ะผ้าเย็น สำหรับไว้คลายร้อนนั่นเอง บางทีอุ้ยมาจากด้านนอกเนาะร้อนๆ โอ้ยเย็น คลายร้อนได้ดีมากๆเลยอ่ะ เห็นไหมนี่ค่ะ เครื่องดื่ม สาสั่งไว้ก่อนแล้วนะคะ สามารถสั่งเอาไว้แล้วเข้าไปใช้บริการแนปแล้วออกมาทานก็ได้ หรือจะทานก่อนจะไปใช้บริการแนปก็ได้ค่ะวันนี้สาเลือกเป็นเมนูนี่ค่ะโกโก้เย็นให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ด้านบนเห็นไหมนี่เป็นคำว่าแนปเลยเห็นไหมเป็นโลโก้ของร้านค่ะ อืม มีความเข้มข้นนะเนี่ย ยังไม่หมดนะคะ ต่อด้วยอาหารว่างของเขาค่ะ นี่มาเป็นแก้วช็อตอีกเช่นกัน อันนี้นะคะ บางคนอาจจะงงคิดว่าผลไม้รวม ไม่ใช่นะคะ เป็นส้มตำผลไม้ค่ะ เอ้ยเก๋อะส้มตำผลไม้ อืม มีความเผ็ด อืม ขนมกรุบกรอบขาไก่ค่ะ เคี้ยวกันเพลินๆไปเลย ตามมาด้วยขนมปังนะคะ และก็ผลไม้ตามฤดูกาลในช่วงนั้นๆนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้บริการห้อง nap room นะคะ นี่อ่านกฎกันนิดนึงนะคะ ให้ใส่ถุงเท้าที่เตรียมไว้นะคะ ก่อนใช้บริการ เพราะที่นี่เขามีให้นะคะ ถ้าบางคนไม่ได้ใส่มาเนาะ งดน้ำแล้วก็อาหารนะคะ ห้ามเข้าห้องนี้เด็ดขาด คือทานข้างนอกได้นะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆเลย การใช้ห้องนี้ต้องการความเงียบ เพื่อให้การพักผ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคืองดส่งเสียงดัง พร้อมกับปิดเครื่องมือสื่อสารนะคะ โทรศัพท์ iPad โน้ตบุ๊กอะไรที่มีอยู่เนี่ย อย่าไปใช้ค่ะ เรามาเพื่อพักผ่อนเนาะ แล้วด้านในนะคะ ก็จะมีล็อกเกอร์ให้เราด้วยค่ะ เปิดประตูไปดูกันเลยค่ะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นห้องแอร์ อย่างที่สามบอกไปนะคะว่าห้อง nap room อะค่ะ จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน ก็คือเป็นนี่ เป็นเปลแบบนี้ hammock นะคะ กึ่งนั่งกึ่งนอน เป็นเปลค่อนข้างขนาดใหญ่เหมือนกัน เห็นไหม ดูสิคะ เออ เข้าใจคิดเนาะ เนี่ย แกว่งไปแกว่งมา แบบเนี้ย จริงๆอ่ะถ้าใครจะใช้บริการตัวนี้นะคะ เขาจะมีพนักงานนะ เข้ามาจับให้เรา เพราะว่าถ้าเราลงไปนั่งเองมันอาจจะแบบ <laughs> โซซัดโซเซเล็กน้อยนะ แล้วก็จะมีคนเนี่ยเอาหมอนมาให้เรานอน แล้วก็จะห่มผ้าให้เราพร้อมแบบเปิดเพลงคลอเบาๆ เป็นเพลงที่แบบทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายมากขึ้น แล้วก็รวมกับที่เราแกว่งเนี่ย <laughs> ไปเรื่อยๆ เหมือนเป็นการกล่อมเด็กอย่างที่บอกไปนะคะ ทำให้เราหลับสบายมากขึ้นอีกด้วยนะคะ จุดนี้นะคะก็คือ massage chair หรือเก้าอี้ไฟฟ้ารุ่นพรีเมียมนั่นเองค่ะ จะมีทั้งหมด สิบสี่ ที่นั่งด้วยกัน ถูกติดตั้งนะคะ โปรแกรมการนวดในท่า Zero Gravity Position เป็นท่าที่ถูกคิดค้นนะคะ โดยองค์การ NASA พิสูจน์แล้วว่าสามารถกระจายความเครียดต่อระบบกล้ามเนื้อและกระดูกสันหลัง ลดอาการปวดหลังปวดขาขาบวม หรือเส้นเลือดขอดที่ขาได้ด้วยนะคะ เพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปสู่สมองทำให้การนอนนะคะ หรือการพักผ่อนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ คือหลับลึกแล้วตื่นขึ้นมารู้สึกไม่งัวเงียนั่นเองค่ะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ คือการนวดแบบ swing mode เครื่องนะคะจะขยับไปมาคล้ายๆกับเปลกล่อมเด็กนั่นเอง ท่านี้นะคะจะช่วยให้หลับสบายมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการนวดนะคะ ตั้งแต่คอเนี่ยค่ะ หลังไปจนถึงขาเลยนะคะ มันก็จะเอนแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยค่ะ คือเขาจะถูกตั้งระบบเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยจะให้ความผ่อนคลายมากๆ ทำให้เราหลับสบายมากขึ้นค่ะ ท่าที่สองนะคะ คือท่านวดแบบ stretch mode นั่นเองค่ะ คือการนอนแบบยืดหรือเหยียดขาให้ตรงนะคะ ท่านี้จะเหมาะกับผู้ที่มีอาการเมื่อยขา ปวดขา ปวดหลัง ท่านี้นะคะจะลดอาการปวดได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วท่าสุดท้ายนะคะก็คือนวดแบบ sleep mode นั่นเอง ตัวเครื่องนะคะจะไม่เคลื่อนไหวแต่ยังคงนวดตามปกตินะคะ หากใครนะคะอยากจะใช้บริการห้องนี้นะคะ Shower Room เพียงชำระเงินนะคะที่เคาน์เตอร์ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อ สาม ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะจะได้ถุงนี้มา ข้างในนะคะก็จะมีผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็พวกแปรงสีฟันหรือว่าแปรงหวีผมนั่นเอง รวมถึงจะได้คีย์การ์ดแบบนี้นะคะ เอาไว้แตะแล้วก็เข้าไปใช้บริการข้างในค่ะ เข้าไปกันเลยค่ะ
บันทึกสำเร็จค่ะ
นี่ค่ะ ด้านในสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ นี่ตรงนี้เห็นไหม มีกระจกแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมมาก สามารถทำผมได้ทาครีมได้แต่งหน้าได้ทุกอย่าง ตรงนี้มีครบเซตเลยเห็นไหมคะ เปิดมาค่ะ สามารถวางของได้นะคะ มีที่แขวนให้ด้วยนะคะ เราก็เก็บสัมภาระตรงนี้ไว้ แล้วก็ปิดล็อกเกอร์แค่นี้เองค่ะง่ายๆ เดินมากันยาวๆเลย จะเห็นนี่ค่ะ ห้องแต่งตัวนะคะหนึ่งห้องสำหรับคนที่ขี้อายเนาะ ก็สามารถมาแอบแต่งตัวตรงนี้เงียบๆคนเดียวได้ ไม่มีใครเห็นนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องอาบน้ำทั้งหมด สาม ห้องด้วยกันนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ rain shower นะคะ หรือจะเป็นฝักบัวธรรมดาสามารถใช้ได้หมดเลย นี่ค่ะสามห้อง มีกระจกเห็นไหม บานใหญ่มาก แล้วก็จะมีสบู่ล้างหน้าเนาะ สบู่ล้างมืออยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างดูครบวงจรมากๆ คือบอกแล้วว่ามาแต่ตัวอย่างเดียวพอนะคะ มาแปลงโฉมที่นี่ออกไปแล้วแบบสวย บางคนอย่างเงี้ยทำงานเหนื่อยๆมาใช่ไหมคะ แล้วมีปาร์ตี้ต่อกลางคืน ไม่อยากกลับไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่ มาใช้บริการที่นี่เลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือเมนู Nap Lunch ที่สาบอกไปนะคะ สามารถสั่งมาทานได้ในเวลา สิบโมงถึงบ่ายสามโมง ถือว่าเป็นเวลายอดฮิตเลยนะคะ หากใครนะคะที่จะมาใช้บริการ Nap Room แล้ว อยากจะได้เมนูอาหารแบบนี้นะคะ ติดต่อที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ซึ่งจานหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะได้ชุดนี้ค่ะ เป็นผลไม้แล้วก็ไข่ตุ๋นด้วยนะคะ จานแรกของเรานะคะ ในวันนี้ก็คือส้มตำผลไม้ลังเผือกนั่นเอง ราดซอสส้มตำไปเลยค่ะ โอ้โห นี่เห็นไหม ราดให้ทั่วๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ดูสิคะ น่ากินไหมล่ะคะ อืม มีความเปรี้ยวแต่กลมกล่อมมากๆ เปรี้ยวเผ็ดกำลังดีค่ะ หอมกลิ่นขนมปังและซอสของฮาวายเอียนมากๆเลยนะคะเนี่ย อืม กลมกล่อมมาก ตัวซอสที่โรยข้างหน้าแล้วก็ด้านในมีความเข้มข้นมากๆเลยนะ ขนมปังก็เขาเรียกว่าไม่ได้กรอบมาก แล้วก็ไม่ได้เหนียวจนเกินไปคือกลางๆ จานต่อมานะคะ เป็นสลัดซีซ่าค่ะ ดูสีสันของเขาสิคะ สวยมากๆเลยเห็นไหม ใส่รอบๆแบบนี้นะคะ ให้ทั่วๆ เห็นไหม คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ ขนมปังนะคะ มีความกรอบมากๆ ตัดกับรสเปรี้ยว อมหวานของมะเขือเทศ จานต่อมานะคะ คือยำไส้กรอกนะคะ ดูไส้กรอกสิคะ ข้างนอกอ่ะมีความกรอบมากๆ ส่วนข้างในก็นุ่มสุดๆไปเลย ได้รสชาติอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆด้วย พอกินคู่กับน้ำยำนะ มีรสตัดแบบเปรี้ยวหวาน และนอกจากนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งบริการอยากจะแนะนำนะคะ เป็นบริการเสริมขึ้นมานะคะ ก็คือ Lounge and Go นั่นเองสำหรับผู้ที่นั่งเครื่องบินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาไปขากลับ ไม่มีที่พักสัมภาระเยอะนะคะ สามารถมาใช้บริการนี้ได้ ทาง Power Nap นะคะ เขาก็จะมีบริการรับส่งเลยที่สนามบินไม่ว่าจะเป็นดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิค่ะ รับส่งจากที่นู่นนะคะ มาที่ Power Nap ใช้บริการเสร็จปุ๊บ มีบริการรับส่งถึงสนามบินอีกเช่นกันนะคะ แล้วนี่นะคะก็คือบริการทั้งหมดเลยของ Power Nap ค่ะ หากใครนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากถามอะไรนะคะ เดี๋ยวสาจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สาต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แต่ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวันหยุดสุดฟิน และก็กดกระดิ่งติดตามสาด้วย จะได้ไม่พลาดทริปเด็ดๆ ของกินอร่อยๆ และที่พักโดนใจที่สาจะมีมาฝากอีกเรื่อยๆแน่นอนนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวสาขอกินอาหารที่อยู่ตรงหน้าก่อน ยังไงก็ลองมาใช้บริการดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยน่ากินมากๆเลย จะรอช้าอยู่ใยกินเลยดีกว่า